สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กรีนคุง Channel นะครับผมเย่วันนี้กลับมาแล้วแต่ว่าไม่ได้พาทุกคนไปทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรนะวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันอ่าซึ่งทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปแล้วแหละ ซึ่งทริปนี้เนี่ยเป็นทริป Family Trip ก็จะไปเที่ยวกันที่ยุโรปนะครับผมจะไปเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีหลักๆ ฝรั่งเศสอาจจะแวบไปนะครับผมเอกสารที่ใช้ตอนนี้เนี่ยก็มีแค่วัคซีนพาสปอร์ตนะครับผมแล้วก็พาสปอร์ตเดี๋ยวทริปนี้จะเป็นยังไง ดูกันได้เลยครับ ไม่รู้จะบอกว่าอะไร มัน <laughs> คือเนื้อชุบแป้งทอดก็โอเคแต่ว่านุ่มโอเค ก็ถ้าชอบดูรถมา ถ้าไม่ชอบดูรถไม่ต้องมา <laughs> เป้าหมายเราไปที่มิวนิกก่อนนะครับผมแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนที่แฟรงก์เฟิร์ตก่อน stop ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็บินในประเทศต่อครับ ตอนนี้ก็ลงเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับผมเดี๋ยวกำลังจะ transit ไปต่อที่มิวนิกนะ ก็ถามว่าทำไมถึงไม่ไป flight มิวนิกเลยตั้งแต่แรก เพราะว่า flight ไม่มีนะวันนี้ก็เลยต้องมา transit เอานะครับผมก็เดี๋ยวกำลังจะไป transit กันตรวจตมเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะรอ transit plan ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะบินไปมิวนิกพอถึงมิวนิกปุ๊บเนี่ยก็น่าจะฝากกระเป๋า แล้วก็พาพ่อกับแม่แม่พี่เนกับพี่เจมไปหาอะไรกินกันก่อนในเมืองหรือว่าไปเดินเล่นรออะไรเงี้ยเพราะว่า flight พี่ก๊อฟอะจะมาเจอเราทีหลังเดี๋ยวคงได้แวะไปเที่ยวก่อน ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วจากแฟรงก์เฟิร์ตจะบินไปมิวนิกแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเหมือนแบบมีปัญหาหลายอย่างของหายกระเป๋าหายต้องรอกระเป๋านู่นนี่ก็เลยแบบ delay จากตอนแรกที่เครื่องต้องออกแปดโมงห้านาทีมั้งตอนนี้ delay มาเก้าโมงแล้วอะเออก็ delay ประมาณชั่วโมงหน่อยๆพ่อแม่ก็ยัง happy อยู่แต่ว่าแม่หลับแล้ว ตอนนี้ถึงมิวนิกแล้วกำลังจะไปเอากระเป๋ากันนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะเข้าไปในเมืองก่อน แต่ว่าดูเวลาแล้วมันประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเดี๋ยวพี่ก๊อฟก็มา พ่อก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันฉุกละหุกแล้วเดี๋ยวก็ลุยทริปกันต่อ ครบแล้ว นี่มาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้ว นี่พี่เจมส์คุณแม่หมวย เย่ครบแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวไหม
หิวแล้วหิวแล้ว
<laughs> ไป เราไปหาอะไรกินกัน ครบแล้ว พร้อมลุย ตอนนี้กำลังมาเอารถเช่านะครับ บริษัทเช่ารถที่นี่คือทางชั้นเป็นรถเช่า ยิ่งใหญ่อะน่าจะแบบคนเที่ยวเยอะ
City, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, who strolls down the boulevard but you?
ตอนนี้
You're
รถทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกำลังขับรถเอาของไปเก็บที่โรงแรมก่อน ยี่สิบ นาทีน่าจะเอาของไปเก็บ หาอะไรกินแล้วก็น่าจะไปดูนาฬิกาคอกสเปลสักอย่างตอนห้าโมง
Living. Let's see where this all might lead. Let's see where this all might lead.
โอเค และนี่ก็เป็นโรงแรมที่เรามาพักนะครับ ที่ Hilton Munich City ก็มีห้องเป็นแบบนี้ นอนคนเดียว <laughs> คนอื่นเขามาเป็นคู่ นอนคนเดียว สว่างเชียวข้างนอก โอ้ยเห็นแบบนี้นึกถึงตอนอยู่อเมริกา แล้วเปิดมาก็แบบเจอห้องอื่นด้วยกันเอง แล้วมีสวน ตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วที่โรงแรม Hilton Munich ใช่ไหม ก็จะนอนที่นี่คืนนึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปบริเวณอื่นนะผม แล้วเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกันที่ร้าน Andy Farber Garden นะครับผม ก็คุณพ่อน่าจะหิวแล้วแหละ ทุกคนก็หิว กินก็หิวมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ร้านจะมีอะไรให้กินบ้าง
If I could go back in time, I'd pack
ตอนนี้คือพ่อเดินนำทางเวลาไปเที่ยวกับพ่อพ่อจะเดินนำตลอดเราก็ไม่รู้ว่าไปไหน แล้วก็ไม่ถูก <laughs> นั่งรถเข้าเมืองมาก็คือแบบรู้สึกว่าเมืองมันแบบน่ารักมาก แล้วแดดมันดีมาก แดดแบบ แดดมันแรงแต่มันเป็นแรงที่แบบถ่ายรูปสวยอ่ะ นี่ก็จะเป็นร้านที่แบบว่า garden garden นึกว่าร้านไม่เปิดซะแล้ว นี่น่ารักมาก เหมือนแบบ warp มาในแบบหนังฝรั่ง สั่งข้าวก่อนเพราะว่าพ่อน่าจะหิว พี่เนยหิวไหม
หิวค่ะ
คุณแม่หิวแล้วยังครับ พี่เจมส์หิวไหม
ยังครับ
อุ้ยงั้นกลับไหมไม่ต้องกิน <laughs> ไม่มีใครหิวเลย
If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind.
ไม่ได้กินมาหลายหลายปีมากเลยอ่ะเบียร์สามสี่ปีอ่ะเขาบอกว่าอร่อยต้องชิม นุ่มของจริงของจริง นี่เป็นเนื้อลูกวัวจำชื่อเมนูภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปขึ้นให้ชุบแป้งทอด ไม่รู้จะบอกว่าอะไร <laughs> มันคือเนื้อชุบแป้งทอดก็โอเคแต่ว่านุ่มโอเค แป้งมันแบบกรอบๆอืม แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นที่พี่เนสั่งมา พี่เนถามว่ามีอะไรแนะนำไหมเขาถามว่าชอบกินเผ็ดๆไหมพี่เนบอกว่าชอบ แล้วก็ได้อันนี้มา คืออะไรก็ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อไก่
ชุบแป้งทอด
<laughs> ซอสมันเหมือนแบบมัสตาร์ดที่เผ็ดก็โอเค เป็นร้านที่พี่ก๊อฟเปิด YouTube มาร้านแรกก็บอกว่าเออมาร้านนี้อะไรเงี้ยไอเมนูเนื้อที่สั่งมาเขาบอกว่ามันเสิร์ฟพร้อมกับแยมแคนเบอรี่ชิมแล้วกับเนื้อชุบแป้งทอดเข้ากัน เข้ากันแบบ กว่าที่คิด ไม่รู้ว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่า น่าจะใช่ สรุปก็คือจากตอนแรกที่จะกลับไปโรงแรมก่อนไม่กลับแล้วมาที่หอนาฬิกาเลย Glockenspiel Clock Clock จำไม่ได้หอนาฬิกาที่แบบมีตุ๊กตาออกมาเต้นน่ะที่เดินผ่านมาก็คือทุกคนที่นี่กินเบียร์ในร้านอาหารทุกโต๊ะต้องมีเบียร์ <laughs> ทุกคนแบบกินเบียร์หมดเลยเหมือนแบบมานั่งชิลๆกินเบียร์เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่หอนาฬิกาข้างหลังที่ชื่อว่า Glockenspiel Spell น่าจะใช่นี่ ที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คของมิวนิก
If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime.
อันนี้เป็นประตูเมืองที่เยอรมันเหมือนที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฝรั่งเศสจะอยู่กลางถนนนี้เป็นแบบประตูเมืองเข้าสู่ถนนคนเดิน <laughs> ตอนนี้อยู่กันที่สะพานหรือว่าสวนอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกมันชื่อคอนเนลซูบุก หรอไม่รู้ว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือที่ไหนแต่ว่าที่น่าแปลกใจคือมันเป็นสะพานแม่น้ำที่คนเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยอันนี้เป็นแม่น้ำ นู่นคนเยอะมาก จากตรงสะพานที่เมื่อกี้เห็นคนใช่ไหมก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะตรงตีนสะพานที่แบบเออคนมานั่งเล่นกันเยอะๆอันนี้เป็นอุโมงค์อุโมงค์ประเทศ มีไฟข้างในด้วย มีคนพาน้องหมามาด้วยเห็นไหมน่ารักเชียร์น้องหมา มันเขี้ยวมันเขี้ยวอยากพาหมามาเดินเล่นแบบนี้บ้าง เหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นเซ็นทรัลพาร์คนิวยอร์กส่วนใหญ่ก็จะเห็นมานั่งคือมานั่งกับเพื่อน hang out กันจิบเบียร์ริมแม่น้ำเออมันก็ชิลนะชิลแล้วแบบอากาศดีมากเย็นสบายดูชิลอะดูว่างทุกคนดูว่างทุกคนอยากสังสรรค์ทุกคน happy ทุกคนจิบเบียร์ทุกคนแบบเข้าสังคมก็คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบเป็นหย่อมเล็กๆไกลมากๆจริงๆไกลแบบ นู่นอะปุ้นอะไกลแบบไกลมากสุดลูกหูลูกตาเหมือนอารมณ์แบบสวนลุมแต่เป็นสวนลุมแบบฝั่งเดียวที่ติดน้ำอะไรเงี้ยชอบวิวตรงนี้มากเพราะมันเป็นวิวที่แบบเนี่ยเป็นสนามเป็นแม่น้ำแล้วก็มีปราสาทอะไรอย่างงี้หรือเปล่าใช่ไหมสวยดี เดินกลับมาถึงโรงแรมแล้วที่ฮิลตันของเรานะครับผมวันนี้ก็สำหรับวันแรกที่มิวนิกก็น่าจะจบลงแค่นี้ก่อนนะครับก็ไปแวะไฮไลท์แล้วก็พรุ่งนี้จะไปพักที่สตุตการ์ดก็น่าจะเที่ยวแบบทางผ่านบริเวณเมืองลอลิงเงินลอลิงเงินนั่นแหละสักเมืองนั่นแหละเมืองนั้นแหละอ่านชื่อไม่ถูกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุยกันต่อครับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วบ๊ายบาย
Cause I've been spending all my time to figure out just how.
เช้าวันที่สองนะครับยังอยู่ที่มิวนิกตอนเช้าก็ตอนนี้มาที่ The Munich Residence เนี่ยที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นเวลาแบบเข้าเว็บเกี่ยวกับเยอรมันประเทศเยอรมันต่างๆเนี่ยมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เป็นที่แรกที่บังคับให้ใส่แมสเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แต่เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เป็นยังไงทุกคนเมื่อกี้กับ Munich Residence คือสวยมาก ค่าเข้าแค่ เก้า ยูโรเอง เราว่ามันคุ้มมากๆ แล้วก็ถ่ายรูปได้หลายมุมเลย หลังจากที่เมื่อเช้าเราเที่ยวที่มิวนิกเพิ่ม ตอนนี้ก็ขับรถมาที่นิวรัมเบิร์กนะครับผมก็มาแวะเที่ยว ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองหนึ่งที่แบบบ้านมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย มีปราสาท มีหอนาฬิกงนาฬิกาอะไรเหมือนเดิม เมื่อกี้ข้างในวัดข้างในสวยดีเนาะ ดูเก่าๆไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยสวยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้กะว่าเดี๋ยวมาเดินรอบๆบริเวณแถวเนี้ยแหละ ตรงนี้ก็ยังจะมีอีกที่หนึ่งเป็นแบบปราสาทเป็นวัดเป็นโบสถ์ใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวเมืองมันจะแบบมีความแบบน่ารักน่ารักเห็นไหมจะเป็นแบบบ้านหลังๆติดกันสีแบบพาสงพาสเทลเป็นอย่างนี้หมดเลยนะที่มิวนิกก็เป็นแบบนี้แต่ว่าที่มิวนิกรู้สึกจะไม่แบบมีระเบียบเรียบร้อยเท่านี้แต่ว่าอันนี้จะแบบระเบียบเรียบร้อยเยอะกว่า อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เขียวก็คือวัดเซนต์ลอเรนนะครับผมแต่ว่าปิดแล้วเหมือนกันเพราะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วก็ไม่ทัน ตอนนี้ก็วาร์ปมาจากนูเรมเบิร์กมาอยู่ที่สตุตการ์ดแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้แหละก็คือตีจากนู่นมาพักที่สตุตการ์ดสำหรับเตรียมตัวเที่ยวในวันพรุ่งนี้ต่อก็เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อฝั่งนี้แล้วกันแดดสว่างกว่าโอเค วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับผมที่เรามาเที่ยวเยอรมันวันนี้ยังอยู่ที่เมืองสตุตการ์ดแล้วก็ตอนเช้านี้มาเที่ยวกันที่ Porsche Museum นะครับผม Porsche Museum เห็นไหมข้างหลังอลังการงานสร้างมากกล้องถ่ายยังให้เห็นหมดดี เดี๋ยวไปหาอินเสิร์ตมาให้แล้วกันนะก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ก็คือตอนนี้เข้ามาแล้วเราก็ซื้อตั๋วแล้วแต่ว่าตั้งแต่ทางเข้ามาถึงตรงนี้ยังไม่มีใครตรวจตั๋วเลยซึ่งพอเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบว่าอยู่งานมอเตอร์โชว์ที่มีรถยี่ห้อเดียวนั่นคือ Porsche วางแบบเต็มไปหมดเต็มฮอลล์ไปหมดเลย ในตัวพิพิธภัณฑ์ Porsche Museum เนี่ยก็คือพอเราเข้าทางเข้ามาใช่ไหมมันก็จะแบบไล่ปีรถตั้งแต่แบบปีแรกๆจนถึงแบบปีใหม่ๆว่าแบบวิวัฒนาการรถมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเนี่ยไล่เป็นปีมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แบบอ่ะปีสองพันแล้วรถก็จะแบบมีความ modern ขึ้นมาหน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนอันแรกๆที่เราเจอมาก็จะเป็นแบบเออยุคเก่าแก่ยุคแบบแรกเริ่ม โอ้ ตายตายตาย ขับรถจริงตายแน่ขับรถจริงง่ายกว่าอีก <laughs> หมดแล้วคร่าวๆก็คือเหมือนเขาจะเป็นแบบว่าที่ที่สุดกาดนะ Porsche Porsche ก็คือจะเป็นแค่แบบเป็นรถรุ่นตั้งแต่ gen เก่า gen แรกจนถึง gen ล่าสุดเอามาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นโชว์คอนโซลเครื่องรถบ้างอะไรบ้างรถแข่งที่เคยทำมาถ้าใครที่ชอบประวัติรถอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบเห็นแล้วแบบหุ้ยมันเห็นทุกรุ่นเห็นหลายรุ่นอะไรเงี้ยก็ถ้าชอบดูรถมาถ้าไม่ชอบดูรถไม่ต้องมา <laughs> จากที่เราไปเที่ยวที่ Porsche Museum เสร็จ ตอนนี้ก็คือ warp มาที่ วอสเบิร์กแทนนะครับผมก็เดี๋ยวคืนนี้จะพักที่นี่แล้วก็เที่ยวในเมืองนี้ เมืองนี้ก็จะแบบเป็นตึกๆ มีภูเขา มีหิน มีอะไรอย่างเงี้ยแบบตึกยังอยู่ตามหิน เข้าใจไหมนั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะมากินร้านอาหารร้านตรงนี้ อยู่ที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่สะพานเก่า อันนี้ให้พี่ก๊อฟมา drop ก่อนเพราะมาเช็คว่าร้านอาหารว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมก็อยู่ไม่ไกล เดี๋ยวรอพี่ก๊อฟมาจากโรงแรมแล้วก็พักกินข้าวกันที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันในเมืองครับ โอเค สรุปสะพานมันชื่อว่า Old Main Bridge ก็คือสะพานหลักเก่า เพิ่งเห็นว่าตรงสะพานที่มันเชื่อมเนี่ยข้างในเหมือนแบบเชื่อมเมืองหนึ่งฝั่งไปสู่อีกหนึ่งฝั่ง เหมือนแบบเป็นสะพานที่เชื่อมข้ามเชื่อมระหว่างฝั่งที่เป็นแบบป่าเป็นภูเขาเป็นเนินสูงๆกับฝั่งใจกลางเมืองหลักๆเลยนะ ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูว่าเฮ้ยตรงเมืองเป็นยังไง เพราะว่ามันมีแบบพวกรถลงรถรางอะไรละหอนาฬิกงนาฬิกา เมื่อกี้ตอนที่กำลังจะเดินมาดูตรงนี้ เราก็เจอร้านนี้ Yomaro Frozen Yogurt คนต่อแถวเยอะมาก ก็เลยสั่งมาก็จะเป็นแบบคล้ายๆโยเกิร์ตแลนด์แต่ว่ามีรสโยเกิร์ตรสเดียว แล้วก็เราเลือกท็อปปิ้งเอาอะไรเงี้ยไอติมมันแบบละลายเร็วอะกินปุ๊บหายปั๊บเลย บทสวยมาก สวยมากแบบสวยอะเข้ามาแล้วแบบอลังการมาก สีขาวที่แบบมันดูแบบ modern มันดูทันสมัยแล้วแบบสวยเหมือนวัดนี้เขาบอกว่ามันเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สี่ของเยอรมันเลยนะ ชื่อวัดว่า Würzburger Cathedral ก็คืออันเนี้ยแหละที่เมื่อกี้เราดูมาว่าแบบเป็นที่เหมือนหอนาฬิกาอะไรเงี้ยดูทางเข้าเล็กๆ แต่พอเข้ามาคือแบบจึ้งยิ่งใหญ่มาก พ่ออย่าเพิ่งไป พ่ออย่าเพิ่งไป เมื่อกี้ก็พี่กอฟบอกว่าสรุปมาเที่ยวรอบนี้เหมือนแบบว่ามาแบบทัวร์เก้าวัด <laughs> แวะโบสถ์เยอะมากแวะโบสถ์เยอะมากก็คิดว่าคงจะเป็นแค่ในเยอรมันแหละที่แวะโบสถ์เยอะอะไรเยอะก็เดี๋ยวจะไปที่สวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีต่อก็น่าจะเป็นสถานที่เที่ยวแบบอื่นมากขึ้นธรรมชาติมากขึ้นอยู่กลางหุบเขากลางป่ามี activity ต่างๆมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่เยอรมันมันจะดังพวกแบบโบสถ์ปราสาทอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะเนาะก็นั่นแหละอดทนกันอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปลุยต่อที่ประเทศอื่นๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของ Saint Mary Chapel นะครับผม ที่เนี่ยโบสถ์หลายๆที่มันจะแบบอยู่ติดๆกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่โบสถ์มันเยอะอะเนาะเขาตีระฆังทีคือแบบดังใกล้ๆกันหมดเลยเหมือนแบบอาจจะทำพิธีครบชั่วโมงหรือว่าอะไร ก็สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มก็พาพ่อกับแม่มาเดินเล่นแถวโรงแรม ซึ่งโรงแรมเรามันอยู่ใกล้ๆกับ Old Main Bridge ตรงนี้พอดีเลย ปราสาทตรงนั้นชื่อว่าลืม <laughs> อะไร Fortress สักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นเหมือนแบบเป็นปราสาทแล้วก็มีสวนอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรามองมุมสูงลงมาได้อะไรอย่างเงี้ย วันที่ สี่ ที่เยอรมันตอนนี้เรา warp มาอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับผมก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็น shopping day แล้วก็เป็น city tour ก็สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตก็จะเป็นแบบเมืองใหม่และตึกเริ่มใหม่มากขึ้นเริ่ม modern มากขึ้นเลยเป็นเมืองสมัยใหม่ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะไปดูนาฬิกากันก็เดี๋ยวขอไปดูก่อน ที่นี่ก็จะมีแบบว่าตามสถานที่ใหญ่แบบเช่นแบบหน้า shopping mall หน้าโรงแรมก็จะมีแบบแท็กซี่เรียงรอยรายโรยลายลอยละลอยล้อมนั่นแหละอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลย ซึ่ง shopping street ที่พี่กอฟพามามันจะอยู่ตรงที่มันมีแถวหอนาฬิกา ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น shop แบรนด์เนมอย่างเช่นนี้หลุยก็แบบคนต่อแถวเข้าเยอะมาก ก็จะมีแบบหลายยี่ห้อเรียงรายกันไปหมดเลยนะ ก็จะมีร้านนาฬิกาเยอะมาก มี shop กุชชี่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็มาแวะเที่ยวกันที่ City Hall Town Hall เรียกว่า Frankfurt Römer น่าจะเป็นแบบ City Hall Town Hall อะไรอย่างเงี้ยมีตึกข้างหลังสวยๆ เป็นสัญลักษณ์ประจำแฟรงก์เฟิร์ตที่เรามาเที่ยว เราก็จะมีอันนี้ด้วยนี่ข้างหลังสวยมาก ฝนตกก็คือเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาตรง City Hall ใช่ไหมแล้วก็ฝนตกก็วิ่งมาหลบใต้ร้านไอติม ก็เดี๋ยวน่าจะกินไอติมแทน โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่กรีนจะอยู่ในเยอรมันในทริปที่มาเที่ยวยุโรปกับครอบครัวครั้งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะย้ายประเทศแล้วก็สำหรับเยอรมันก็น่าจะเป็นเท่านี้ คิดว่าน่าจะตัดจบ vlog แรกนะครับผม part แรกในที่เยอรมันละกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้กรีนพักอยู่ที่โรงแรม เอ็น เอช Hotel ได้ห้องที่ดีมากเห็นวิวข้างหลังเลยเป็นหอนาฬิกาโบสถ์ด้านหลังถือว่าดีม มากๆ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ part สองว่าพาไปเที่ยวที่ไหนต่อในยุโรป ก็พรุ่งนี้น่าจะตีเข้าฝรั่งเศสแหละ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย